โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Cash In นะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาเล่นกับเว็บ ยู เอฟ เอ จี สอง เอ็น นะครับผม ใครอยากเล่นนะครับผม อยากเล่นเกมนี้นะครับผม ก็สามารถสมัครได้นะครับผม ด้วยการคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม สำหรับ ยู เอฟ เอ จี สอง เอ็น นะ โอเค วันนี้ผมพางบมาที่ สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับผม เกือบ สามร้อย นะ เดี๋ยวผมจะซื้อ free spin นะครับผม ราคา สอง บาท เอ้ย สองร้อย บาทนะครับผม โอเค ซื้อเลยแล้วกันนะครับผม จัดมา ก็ bet อยู่ที่ สี่ บาทนะครับผม สำหรับการซื้อฟีเจอร์ free spin อยู่ที่ สองร้อย นะ โอเค ขอเริ่มหมุน เพิ่มตัวหมุนฟรีก่อนแล้วกันนะครับผม ให้สุด ให้สุด สุด ยี่สิบ เลยนะครับผม จากนั้นก็ต่อด้วยตัวคูณแล้วกันนะครับผม โอเคนะ เพื่อไม่ทำการเสียเวลานะจ๊ะ จัดมา ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะทุกคนนะ งบน้อยๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม จะบวกกำไรหรือจะขาดทุนนะครับผม ขาดทุนก็มาม่านะครับผม ทั้งเดือนเลยนะครับผม จังหวะนี้ จบแล้วเว้ย สุดแล้วนะครับผม ต่อด้วยตัวคูณนะจ๊ะ โอ้ยโคตรเสี่ยวอ่ะทุกคน เกือบไม่ผ่านนะ แต่ก็ยังผ่านนะทุกคนนะ ก็มาเด็กครับ คูณสิบสอง คูณสิบสี่ต่อสิครับ รออะไรอะครับ น้องๆ ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับผม อย่าลืมนะ กดให้ด้วย จัดมา คูณสิบหก ผ่านต่อได้สิบแปดแล้วนะครับผม ตอนนี้ อุ้ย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  อีกครั้งเดียวแล้วนะครับผม มันต้องผ่านดิครับ น้องๆ โอ้โห ผ่านนี่ก็ถือว่าแบบ โชคดีนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าแบบไอ้นี่หรือเปล่านะ บางทีมันก็ว่าวเยอะเกินนะ ดูดิ ตาแรกก็ว่าวแล้วนะครับผม เฮ้ย เพิ่งได้มา สิบหก บาทเองทุกคน โอเค ตัว J สี่ บาทนะครับผม ยังเหลืออีก สิบห้า free spin นะครับผม ว่าวไปครับผม โอเค สวย แปดสิบ บาท ต่อด้วยตัว K สามสิบสอง นะ หวนก้อนโตเลยดิครับ รออะไรอะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ยังไม่ได้ทุนของเราเลยนะทุกคนนะ ยังเหลืออีก สิบสอง วิว่าวเยอะเกิน โอ้ ก็ยังว่าวนะครับผม จัดมา สวยต่อด้วยตัว Q แปดบาท ต่อด้วยตัว K อีกหกสิบสี่นะครับผม เลขสิบอีกแปดบาท แล้วก็ ตัว J กับตัว A อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะ ต่อด้วยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมสองร้อยกว่าบาทนะครับผม ต่อด้วยตัว A กับตัว K นะทุกคนนะ ระดับซุปเปอร์แน่นอนนะครับผม จังหวะไหน หกร้อยเจ็ดสิบสองเลยนะครับผม เฮ้ยตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะครับ มันมันต้องแบบนี้ดิครับน้องๆ มันถึงจะ work นะครับผม เฮ้ยเลขสิบ เข้าแบบนี้แหละ ผมชอบ ก็มาดิครับ ตอนนี้ยอดหนึ่งพันแล้วนะครับผมจาก อีกสองบาทสามร้อยนะ สองร้อยเก้าสิบแปดนะเมื่อกี้นะ ก็มาดิครับ เหลืออีกห้า free spin นะครับผม ไม่รู้จะถึงถึงพันหรือเปล่านะ จาก นี่เราจะได้หนึ่งพันหรือเปล่านะอุ้ยได้แน่นอนแล้วนะครับผมตอนนี้ รางวัลก้อนโตดิครับ เมกะไปดิครับน้องๆ ก็มาดิครับรออะไรอะครับ เฮ้ยตัวเจกับ กระเป๋าสีแดงไม่รู้เขาเรียกอะไรนะทุกคนผมเรียกมั่วไปอย่างนั้นแหละ โอ้ยระดับซุปเปอร์เลยนะครับผมสองร้อยเก้าสิบสองนะ ไอ้เก้าสิบหกนะ สวยรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมรอบนี้โอ้ยยังเข้านะสี่บาทให้เรามันก็ยังจะให้นะครับผม สรุปนะครับผมยอดเงินรวมจาก การซื้อ free spin สองร้อยบาทได้มา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับผม โอ้ยถือว่าได้กำไรนะทุกคน สามเท่าตัวเลยนะครับผมจากทุนของเรานะสองร้อยเก้าสิบแปดนะทุกคนนะถือว่าได้กำไรสามเท่าเลยนะครับผม โอเคนะครับผม สรุปคลิปนี้ก็กำไรนะครับผมก็กำไรทุกคลิปนั่นแหละครับอืม โอเคนะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะเล่นเกมเหมือนผมนะครับผมก็สามารถ คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ยูฟ่า จี สอง เอ็น นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็ บ๊ายบาย